สัญญา โอ้ ว่าฉันจะไม่ไป ไกลๆที่ไหน
แกจะสร้างเรื่องไปถึงไหนให้ยายมุก ตัวแค่เนี้ยริอ่านหนีออกจากบ้าน ต่อไปไม่เตลิดเปิดเปิงเสียผู้เสียคนเหรอ
ถ้าเสียคนเดียวก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะคะคุณแม่ แต่มันจะดึงชื่อเสียงวงตระกูลของเราให้เสียลงไปด้วยนะคะ
มุกยอมรับผิดค่ะ จะดุ จะด่า จะลงโทษยังไงก็เชิญ
นี่เธอกำลังพูดจาท้าทายคุณแม่เหรอยายมุก
เอาล่ะ ฉันไม่ว่าอะไรเธอก็ได้ ต่อไปเนี้ย แม่ขอสั่งห้ามเด็ดขาด ไม่ให้ติดต่อกับไอ้เสือไอ้สางอะไรนั่นเข้าใจไหม
แต่พี่เสือไม่ใช่คนเลวร้ายเลยนะคะคุณแม่ ถึงเขาจะจน แต่เขาก็ทำอาชีพสุจริตเลี้ยงครอบครัว แล้วที่มุกยอมกลับบ้าน ก็เพราะได้พี่เสือเตือนสติ คุณแม่อย่าห้ามมุกคบคนดีๆเป็นเพื่อนเลยนะคะ
มันคงจะหลงกันมากนะคะคุณแม่ คุณแม่อย่าไปยอมนะคะ
อีกไม่กี่วันมุกก็จะไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้ว ขอให้มุกได้ทำอะไรตามใจตัวเองบ้างเถอะนะคะ มุกรับรอง ว่ามุกจะไม่ทำเรื่องอะไรให้เสื่อมเสียชื่อเสียงคุณแม่เด็ดขาด
คุณแม่อย่าไปยอมนะคะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนี่แหละค่ะอันตราย มันจะทิ้งทวนทำเรื่องใจแตก
พี่พลอย อย่ามาพูดจาดูถูกมุกแบบนี้นะ มุกไม่ชอบ
พอได้ละ จะไปไหนก็ไป แต่อย่ากลับให้ผิดเวลา
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ระวังเถอะ จะถูกปล้ำทำเมีย
พูดจาน่าเกลียด ค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมแช่ถุงปลาในตู้ให้ปรับอุณหภูมิสักประมาณสิบนาทีก่อนแล้วค่อยปล่อยนะคะ ค่ะ
อืมเดี๋ยวนี้คล่องนะฮะ มีผู้ช่วยดีอย่างนี้สงสัยยอดขายพุ่งกระฉูดว่าไหมเสือ
ครับนะ ถ้าน้องมุกไม่สีไวโอลินไล่ลูกค้าซะก่อน
อืมพี่เสือ สวัสดีค่ะ สนใจตัวไหนคะ อันนี้ตัวละยี่สิบห้าบาทค่ะ แต่ถ้าซื้อสองตัวสี่สิบบาทค่ะ เอาสองคู่งั้นแปดสิบบาทแล้วสักครู่นะคะ ค่ะ ขอโทษนะคะ คุณยายต้องสัญญานะคะ ว่าถ้ามุกมาคราวหน้า คุณยายต้องทำปลาช่อนราดน้ำปลากับไข่เจียวให้มุกทานอีกนะคะ
โอ้ยกับข้าวง่ายๆแค่เนี้ย ทำไมยายจะทำให้หนูกินไม่ได้ล่ะลูกแต่ขอให้หนูมุกมาหายายจริงๆเถอะลูกอะไรอะไรยายก็ทำให้หนูกินได้ทั้งนั้นล่ะลูก
โอ้ยไอ้เสือฟังเอาไว้นะเว้ย
อืม
ท่าทางตำแหน่งหลานรักของเราเนี่ยจะสั่นคลอนซะแล้ว
<laughs> เสือเป็นหลานรักยายมายี่สิบปีแล้วยกให้น้องมุกบ้างจะเป็นอะไรไปนะรง
ขอบคุณนะคะพี่เสือ งั้น มุกลาก่อนนะคะคุณยายนะรง ไว้ปิดเทอมคราวหน้ามุกจะกลับมาเยี่ยมใหม่นะคะ
อืมขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองหนูนะลูกนะอืม
น้าคงคิดถึงหนูมุกน่าดูเลยอะ น้าอยากมีหลานสาวมานานแล้ว มีแต่หลานชายเบื่อ
เอานะลง
ไม่เอาลูกไม่ร้องไห้ลูกนะเราจากกันชั่วคราวเท่านั้นเองลูกเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอีกลูกนะไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องลูกนะไม่ร้องลูกนะเออไม่ร้องลูก เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันลูกนะ ไม่ต้องร้องลูก
ไม่เอาเนี่ยไม่เอาไปไปได้ละไปได้ละ เดี๋ยวน้ำตาท่วมบ้านพี่ ไป ไปขึ้นรถ
พี่เสือคะ ก่อนกลับบ้านมุกขอแวะที่หนึ่งก่อนได้ไหมคะ
กลับกันดีกว่าน้องมุก จะมืดแล้วนะเดี๋ยวที่บ้านจะเป็นห่วงเอา
ขออีกเดี๋ยวนะคะพี่เสือ พรุ่งนี้มุกก็จะไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้ว ขอให้มุกได้เก็บบรรยากาศที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายนานๆเถอะค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่ไหนกันน้องมุก ปิดเทอมคราวหน้าน้องมุกก็ได้กลับมาแล้ว
แต่ปิดเทอมคราวหน้า ที่นี่อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ได้ บางที อาจจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยสักอย่างก็ได้
อย่างอื่นพี่ไม่รู้นะ แต่ครอบครัวของพี่ทุกคนไม่เปลี่ยนแปลงแน่ ไม่ว่าน้องมุกจะมาตอนไหน พวกเราก็ยินดีต้อนรับน้องมุกเหมือนเดิม
พี่เสือจะไม่ลืมมุกจริงๆนะคะ
ฉันที่หลายคน
ก็เราสัญญาเป็นเพื่อนกันตลอดไปไม่ใช่เหรอ
บอกดูเข้มแข็ง ฉันไม่มีแรงขัดใจเธอสักที คงเพราะหัวใจที่เธอมี ดีกว่าคน
ค่ะพี่เสือ
ไหนไหน ต่อไปนี้ นี่คือคนของเธอจากนี้ถ้ามีอะไรโหดร้ายกระเทือนถึงจิตใจ ขอเพียงแค่เธอบอกเพียงเธอกอดฉันสัญญา
แกจะไปไหน
มุกนัดพี่เสือไว้ค่ะ พี่เสือบอกว่ามีของที่ระลึกจะให้มุก
ฉันไม่ให้ไป
แต่คุณแม่อนุญาตแล้วนะคะพี่พลอย
วันนี้คุณแม่ไม่อยู่บ้าน แล้วฉันก็ไม่อนุญาตให้แกออกไปด้วย
ปล่อยนะ พี่พลอยจะทำอะไรนะ
ก็จับแกขังไว้ในห้องนะสิมันเด็กใจแตก
พี่พลอยทำกับมุกแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ฉันทำแบบนี้ไง หนู เฝ้ามันเอาไว้ ถ้ามันออกไปจากห้องนี้ได้ ฉันจะไล่แกออก
ค่ะคุณพลอย
ถ้ามันขัดขืน ฉันอนุญาตให้ใช้กำลัง
ขอบคุณค่ะคุณพลอย
พี่หนูถอยไปนะ มุกจะออกไป
ถ้าไม่นั่งเฉยๆพี่จะจับมัดเอาไว้เลยนะ
ชีวิตเสือมีแต่คนดูถูกมาตลอด น้องมุกเป็นคนแรก ที่ให้ความจริงใจกับเสือ